สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่อง sawkoratkaithin อีกแล้วจ้ะวันนี้ฉันจะพาทำไก่ใต้น้ำไก่หนึ่งตัว นี่ก็คือพริกแกงที่ฉันตำก็มี หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียม พริกไทย ใส่ให้มันเผ็ดแล้วก็พริกแห้งพริกสดพี่น้อง ผักชีคนไหนมีผักชีฉันใส่รากผักชีเอาคนไหนมีเม็ดก็ใส่เม็ดแต่ฉันไม่ชอบกินเม็ดแต่ฉันว่ากินมันแรง คราวนี้ฉันก็ใส่ไอ้ เกลือแล้วก็ ขมิ้นพี่น้องให้มันเหลืองจังหน่อยมันหอมแล้วแต่คนชอบฉันชอบใส่ขมิ้นเด้ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะ นี่ก็คือไก่หนึ่งตัวเลยตัวประมาณโลนึงฉันซื้อมา แล้วก็มาปรุงเครื่องกัน ฉันเอามาใส่ฉันใส่หม้อโลนี่แหละพี่น้องฉัน แล้วก็เทไก่ใส่ หม้อไปเลย เอาแบบนี้แหละเนาะคลุกมันง่ายดีเพราะฉันไม่มีหม้อ บ้านก็บ้านฉันมีแต่หม้อน้อยๆ ไก่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องฉันล้างไก่เรียบร้อยแล้วล้างให้สะอาด ฉันไม่จะไม่ลงคลิปดอกแฟนเห็นแล้วมันเกิดเรื่อง ล้างไก่นี่ปัญหาใหญ่เลยดิ แล้วข้านี่ก็ที่ใส่ พริกแกงที่ฉันตำฉันที่ใส่ถ้วยหนึ่งเม็ดนี้เลยฉันตำกะไว้เดียว พริกแกงที่เราตำ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาร้าจัก ช้อนกว่า เดี๋ยวมันจะสองช้อนไปเดี๋ยวมันจะเค็มไป น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาจักช้อนหนึ่ง ผงรสดี สักหนึ่งช้อนเพราะว่าไก่อีกมันหลายไงพี่น้อง จักช้อนโต๊ะหนึ่ง ผงรสดี เสียดายคลุกลงไป ชูรสช้อนชาหนึ่ง ชูรสหนึ่งช้อนชา ใส่เกลือจักปลายช้อนชาหน่อยนึง แค่นั้นแหละ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยทีนี้ ส่วนผสม เคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้ว คลุกทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็เปิดไฟแล้ว เอาหม้อตะไอ น้ำตั้ง เปิดไฟเบาๆนะพี่น้องแล้วมันไหม้เด้อ เปิดไฟยังไม่ค่อยไฟแรงดอกรอให้ไก่มันออกน้ำมันออก เราจะใส่น้ำลงไป2 ถ้วย ใส่ไปอีก เราก็สังเกตดูว่าหยดน้ำแบบเป็นน้ำเป็นเม็ดแล้วนะ ทิ้งไว้ประมาณสัก20 นาทีแล้วก็มาดูแล้วมากลับด้านไก่จ้ะ ลืมเอาใบมะกรูดใส่ น้ำมะกรูดตะไคร้โรยลงไปพี่น้อง ปิดฝาไปเลย ทิ้งไว้ หยดน้ำพดขึ้นเองค่อยมาดูกัน นี่พี่น้องน้ำก็เป็นไอ้น้ำเป็นเม็ดอย่างนี้แล้วเด้อนี่ เองก็เปลี่ยนน้ำเลย เปลี่ยนน้ำก่อนมัน เสร็จแล้ว แล้วก็เอามานี่ ใส่ไว้จนแบบจะทำจัก3 รอบพี่น้องทำจัก3 รอบให้ไก่มันสุกนู่นแหละ ให้น้ำเองเป็นเม็ดเดี๋ยวเองค่อยมาคนเช็คพอมันไก่ยีสุกเองค่อยมาดูอีกทีตอนนี้ยังไม่สุกดอกมันมีน้ำอยู่ในหม้อแล้ว เรามาดูกันจ้ะ น้ำของเราก็เป็นหยดแบบนี้แล้วแล้วเราจะเอาออกอีก นี่คือรอบที่3เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ นี่น้ำของเราก็หยดแบบนี้แล้วเรามาดู หม้อเราสิรอบนี้ สุกยัง คนเลยทีนี้ ติดหม้อบอ คนดูก็คือน้ำหลายๆ ยังไม่สุกดีเลย รอให้ไก่สุกดีๆหน่อยพี่น้อง อีกจักครู่หนึ่งอีกจักน้ำหนึ่ง น้ำที่สี่ เองค่อยมาปรุงเครื่อง ว่ามันขาดอะไร น้ำนี่นะจะโอเคแล้ว นี่คือน้ำที่สี่น้ำที่สี่ของเราแล้วพี่น้อง มาดูกันไก่เราก็เดือด เดือดแล้ว ไก่น่าจะสุกแล้ว สีน้ำแล้วพี่น้อง น้ำมาแต่ไหนคือหลายแท้ ไก่ตอนเหลืองดีดีฉันใส่ขมิ้นเนาะ ใส่ขมิ้นปรุงเครื่องพี่น้อง ชิมดูรส ชิมดูรสว่าเรา มันขาดอะไรอย่างเงี้ยนะ ของฉันแบบพอดีแล้ว พอดีเสร็จแล้ว นี่ฉันจะใส่ผักชีแล้วก็ต้นหอม ต้นหอมฉันจะใส่ก่อนพี่น้อง หอมอยู่นี่นะมันต้นใหญ่ใหญ่ ใส่ต้นหอม ผักชี ถ้าคนไหนมีผักอะไรที่หอมๆน่ะพี่น้อง ใบผักชีเลื่อยใบอีหลาน่ะ ใส่ก็หอมดีเลยฉันไม่มีดอก มัน เสร็จแล้วไก่ใต้น้ำ เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์โรงเรียนจีน ตักเอาดีกว่า ใส่ขมิ้นพี่น้องเหลืองดีออกอำลัง อังลัง ไก่เหนียวน่ะไก่ข้าวโพดที่เขาเรียกไก่ข้าวโพดเด้อพี่น้องอยู่กันนี่ ที่อร่อย เปิดไฟให้ค่อยฉันเปิดไฟไม่เคยแรงเลยเปิดไฟเบาๆเลยไฟอ่อนเลย ค่อยๆตุ๋น บาดแดะอย่างไรทำไมจะกินเหลือนี่นะ เมนู ไก่ ใต้น้ำของเราก็เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องมาเด้อคนแซ่บๆ ไก่ใต้น้ำของเราก็เสร็จแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน แซ่บๆจ้ะ